กลับมาสถานที่นี้นะ
Did Smythe make it?
รู้สึกว่า
Yes,
กูยังแหลกอยู่เหมือนเดิมโอ
I got him and the other scientists to the quarantine.
เค สิบเจ็ด ชั่วโมง
But they're all infected.
And the cross species.
รู้สึกว่าฉากนี้จะเป็นฉากที่ดรคอนเนอร์คุยกับเรานะ
I tried to stop them, but
อื
they escaped.
ม ตัวผนังดีมันเต็มไปด้วยสมการ
The lizard.
มึงคิดว่ามึงฉลาดเหรอ
Why should these creatures be any different?
โหนดใส่หรือยังนี้กูไม่อยากฟังมันบ่นกัน
Uh, you have no idea.
เอานี่ไม่กินรอนะ เมื่อไหร่กูจะโอนมันโวได้เนี่ย โอเค space bar to begin let's begin อ้าว เฮ้ย สี่ชั่วโมง แล้วสไปดี้กูอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง บอกแล้วอยู่ที่เตี้ยๆไม่เป็น โอเค เชื่อผมไหมเดี๋ยวมันต้องโดดลงไป โดดดิมึงกูรู้มึงต้องโดดนั่นไง เอาแล้วกูทำไงเนี่ย บทเรียนบทเรียนจากอ๋อนี่ไงชิป อืมบทเรียนจากการสู้ครั้งที่แล้วนะ
Gwen, you okay?
โอเคกู กูคล่องแล้ว
I don't know. I have to stay at Oscorp till we find an antidote.
อืม ทำไมมันแหลกๆวะ
We can't risk spreading the infection to the outside.
เดี๋ยวถ้าตกตก ไปนี่ตายปะวะ
I know someone who can help.
ฉันรู้ว่าใครจะช่วยได้
Wait.
รู้ดรคอนเนอร์
Doctor Smythe is programming his robots to capture all cross species.
เราต้องหยุด รู้สึกว่าเราต้องหยุดทั้ง robot ทั้งข้ามสายพันธุ์เลยนะครั้งที่แล้วที่มันมีข้ามสายพันธุ์หลุดลงมาด้วยแล้วมันก็ alert แล้วทำไมตอนนี้กูค้าง เฮ้ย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 โอเค
Whoa!
อ้าวแผ่นดินไหว
That?
ไอ้เหี้ยกูแหลกครับ กดแท็บ นี่อะไรวะเฮ้ยกัปตันอเมริกา
I think I'm gonna love this phone.
โอ้ยรู้สึกว่าจะเป็นจุดหมายของภารกิจนะหอใกล้ๆนี่เลยนี่ว่ะ ใกล้ๆนี่เลยนะครับ เอา
As you can see, the creature has stopped its rampage at the center of the park.
มึงเริ่ม ภารกิจ จาก ที่คุณเห็นนะครับเอ้ย
Now that we can have a
จากที่คุณกำลังเห็นเรากำลังพยายามหยุด
can confirm it is not the same reptilian creature that recently terrorized Manhattan.
ตัวเหี้ยตัวหนึ่งที่ กำลังมาอาละวาด แล้วก็ดิฉันก็ กำลังบ่นอยู่แล้วก็เอา
Strangely, it...
เฮ้ยสไปดี้เออ อย่าบอกนะกูต้องสู้อ่ะ ไม่เป็นไรครับบอสตัวแรก
Get to the helicopter!
เฮ้ย กูอย่างนี้กูไม่เอานะอย่างนี้กูไม่สู้นะ ข้ามสายพันธุ์กูก็จะตายแล้วไอ้นี่เออเออใหญ่ให้หมด
Okay, Smythe. This is a little bit of overkill.
อืมใหญ่ โอ้ Oscorp มึงสร้างอะไรมาเนี่ย
I'm pretty sure he's talking to you,
โอเค
right?
อ้าวไอตัวนั้นมันแผ่นไปแล้ว
This is not good!
อ้าวแล้วกลัว โอ้โหคุณหนีก็แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโคตรป๊อตเลยเฮ้ยจะเออ เยี่ยม ไอเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นตัว E ตัว E ทำไมวะเฮ้ยก็ตัว E อ๋อ ไป attack ตรงนี้ อ๋ออย่างนี้ เออมง
What's wrong?
อ๋อรู้สึก รู้สึกต้องทำให้หมดทุกข้างนะเพราะเมื่อกี้แต่ละข้างมันก็ขึ้นเหมือนกันโอ้ยกูแหลกกว่า โอ้ย โอ้ยถ้า โหนใยมันลำบากกูเดินดินแม่งเลย กดตัว E ไหนดูดิ attack ไหนได้บ้างนั่นเหรอ นั่นเหรอ เอาเลย เอาใหม่ครับตรงนี้เอาไม่ได้วะ เฮ้ยจะ กด E ตรงนั้นไง พุ่งเข้าไปมงเออ หมดแย่ หมดยังวะ แล้วรู้สึกว่าเกมเกมนี้จะไม่มีหลอดเลือดนะแต่ว่าเลือดมันจะ regen นะไหนมุมนี้ยังไม่ได้ เลือดจะ regen นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าจอเริ่มแดงเมื่อไหร่ก็แปลว่าชะตาเริ่มจะขาดนะ มากูขอมุมดีๆได้ยังวะยังไม่ได้อีกโอ้ย ทางนี้ เออเออได้แล้ว เอาไปมงนะ ทำไมไม่ได้วะโอเค เออมง ว้าว
About that?
เอาเอาเอา จะโหดลำบากไปไหน ไหนดูดิมีที่ไหนบ้างข้างหลังหรือเปล่าเท้าหรือเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นข้างหลัง
Vulnerable.
มีอยู่มีอยู่ มีไอจุดอ่อนมันอยู่ นี่กูโหนมันแหลกๆในโคตร ทรมานเลย
Robot's Achilles heel is on his back.
โหโหนมันลำบากเราเรามาเดินดินกันเหรอครับเฮ้ยคลิกขวา อืม เอาคืน ไป
How do you like that?
อืม ไอ้เดี๋ยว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 
Complaining. Missiles are good for a growing robot.
รู้สึกว่าไอ้จุดอ่อนอยู่ข้างหลังนะขอหลังหน่อยไอ้หนู
Gotta move faster to get behind it.
เอาหลังให้พี่หน่อย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ประเด็นคือประเด็นคือเวลาเราไปทางไหนมันก็จะหันตามเราครับทำให้เราหาหาตูดมันไม่เจอเอ้ยนี่ไง โอเคเข้าไปมง เออ กดจะมงได้ เอาเอาเอาสไปดี้กูอะ โอ้
Uh-oh.
เหี้ยละ อืม มันต้องเหลือที่ไหนอีก มันต้องเหลือที่ไหนอีก ขอโหนวนก่อน ข้างหลังข้างหลังก็จัดการไปแล้วเหลือไหนกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะนี่ไงเจอแล้ว กดตัว Q เพื่ออะไรวะ กด Q โอ้ รู้สึกว่าอยู่ที่ลูกตานะเมื่อกี้เห็นอยู่ รอ มันรอ
People like to stare, Gearhead.
รอมันอ้าตานะหรือว่ายิงแบบแสงเลเซอร์จิ๋วๆเฮ้ย เฮ้ยได้ไงได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้าไม่ได้โอ้ fail เลยกู
Gotta work quick.
เฮ้ยเจอแล้ว นี่ครับเข้าไปมงเลยนะ อือ เอา เอา
Now or never.
อืมคลิกซ้ายซ้ายเฮ้ยคลิกขวาเออหลบทันไม่ได้แดก เฮ้ยกดเอ้าโอ้นึกว่าต้องคลิกขวา หมดยัง เหลือข้างขวาอีกจำได้ เลยข้างซ้ายนี่หว่ากูผิด เออกูเมา ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้ เขาไปมงครับ อืมกูคลิกซ้ายรัวเลย
Strike while the robot.
คลิกขวา อืม ซ้ายซ้าย เออ หมดยังเนี่ยกูเหนื่อยแล้ว โอ้ ยังไม่หมด
Oops!
โอ้
Damage your guiding system or was it something you ate?
สไปเดอร์ แมนนี่ สไปดี้นี่กูคนสไปดี้กูนี่กวนตีเนาะ เอาทำไงเนี่ย ต้องแปะแปะใส่มันเหรอ แปะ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  น่าจะใช่นะ โอ้ แปะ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 
Stop this thing once and for all.
แปะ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  ต้องแปะใส่มันนะ
Motorized joints help it get around.
ตรงตรงนั่นน่ะไอ้ตรงฟ้าฟ้านั่นไงกูว่าแล้ว left shift บวกกับคลิกขวา แปะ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  แปะแปะแปะเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ตรงนั้นนะแปะตรงนั้นโอ้ยได้จอแดงแล้ววะ ชะตากูจะขาดแล้ว นี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแปะ เฮ้ย แปะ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 โอเคดาวไปอีกหนึ่ง ตรงไหนอีกวะ โอ้ย โอ้ยกูแหลก แปะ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  เหลือตรงไหนวะอ๋อนี่ไงเหลือขาข้างหนึ่ง แปะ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  แปะแปะ แปะกูแปะไม่โดน เออ หาที่แปะครับหาที่แปะ โอเคตรงนี้ แปะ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  แปะไม่โดนกูแปะโดนเสาไฟฟ้าเออ ไม่ใช่เสาไฟฟ้านี่หว่าเขาเรียกว่าเสาเสาไฟเออ หมดแล้วครับ หมดหรือยัง อ๋อ ยังไม่หมดว่ะ โอ้ จะหาก่อนเหลือตรงไหนวะ นี่ไงกูเจอแล้วเหลือสองข้างครับ ไม่มีอะไรมากไม่ยากมาก หน้าจอกูแดงแล้ว นะครับแปะตรงนี้ครับ
Nice! Now for the other one.
แปะแปะแปะ โอเคดาวไปอีกหนึ่งเดี๋ยวข้างสุดท้ายแล้ว แปะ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  แปะแปะแปะ แปะหมดแล้วเออ
I'm putting an end
game over หรือยัง อ้าว กูแปะจนมันดาวเนี่ยเอ้ยตรงนี้ กดตัว E เข้าไป attack
Any last words before I put you in the scrapyard?
สไปดี้นี่ก็กวนตีนเนาะ
And here it comes.
เอาโค้กมากินกินนะ
Open your mouth.
เปิดปากของแกหน่อยสิ กูต้องโหลดด้วยวะเนี่ยขอจับเมาส์ก่อนเตรียมไว้ เออไม่ต้อง เย้ level up <laughs> เดินในคนมาเท่เลย อ่ะจบแล้วเหรอ โอ้ย โอเคเอาไว้เดี๋ยวเรามาต่อ part หน้ากันนะ part นี้ผมขอ พักไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอัพรัวเลยโอเค ต่อ part หน้าแล้วกันนะ bye
Living on the edge, fighting crime, spinning webs, swinging from the highest ledge, he can leap above our heads. Villains on the rise and the city's victimized, looking up with no surprise, arriving in the speed of time.